หนึ่งชีวิตที่ต้องไปลุ้นกับไอ้สิ่งที่คนไม่รับผิดชอบร่วมกันในสังคมแบบนี้ครับ จะเห็นไม่เห็นไม่รู้แต่เสียงไซเรนมันดังไปโหเป็นกิโลอ่ะคุณ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
มันก็ต้องได้ยินหรือเปล่า
ต้องได้ยินถ้าหูไม่ตึงนะอ้าว
เออ
เพราะเสียงรถหวอมันดังมากจริงๆบางทีผมเคยคิดเปิดดังไปหรือเปล่าพี่
ใช่ อืม
อืม
แต่มันเพื่ออะไรฮะเพื่อให้รถคันอื่นรู้เราก็ต้องทำใจ นี่เป็นจังหวะที่กำลังจะผ่านนะฮะแล้วมีรถหรูคันนึงเนี่ยตัดหน้าเพื่อจะเข้าปั๊มน้ำมันแล้วคนบนรถที่อยู่บนรถพยาบาลตะโกนเลยเฮ้ยตกใจนะฮะเพราะต้องเบรกกระทันหันนะครับเดี๋ยวไปดูภาพวงจรปิดนี่มีทั้งด้านหน้าด้านหลังและภายในรถฉุกเฉินคันนี้ภาพนี้มันจะบอกเล่าเรื่องราวได้เป็นอย่างดีนะฮะอ่ะเสียงเนี่ยดังจริงๆใช่ไหมฮะไซเรนรถหวอวิ่งมาแล้วโดนตัดหน้าในลักษณะของอ่ารถเข้าปั๊มน้ำมันเนี่ยจังหวะนี้นี่จังหวะนี้เห็นไหม
ครับ
แม่ทำกันไปได้
โอ้โฮ
เออ
เนี่ย
แล้วคือเนี่ยครับ คนที่อยู่ในรถเนี่ยทุกคนแบบเซหมดเลยนะเสียลงเสียหลักหมดเลยนะครับคนเจ็บด้วย
ถูก เนี่ยแหละฮะ ถึงจะพาไปดูกล้องในรถนี่ไปดูภาพในรถกันหน่อยคุณผู้ชมดูนะจังหวะเดียวกันนะเอามาเทียบนี่เป็นไง
โอ้
ผู้ปงผู้ป่วยที่เขาเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรมาเนี่ย
โอ้ ค่ะ
ตกจากเปลสนาม
ครับ
เตียงฉุกเฉินแบบนี้
เจ็บแล้วเหมือนเจ็บซ้ำเลยนะ
เจ็บแล้วเหมือนเจ็บซ้ำ
อืม
แล้วถ้าเกิดคนอาการหนักๆมาคุณคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ค่ะ
ถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยคนที่ขับรถปาดคุณต้องมีความผิดทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายโดยไม่เจตนาด้วยนะ
ครับ
นี่นะฮะนี่เป็นกรณีตัวอย่างจังหวะนี้เนี่ยเห็นไหมฮะไหลลงมาเลยคนเจ็บเนี่ยทุกคนก็ต้องช่วยกันพยุงนะฮะเพื่อที่จะให้ กลับขึ้นไปสู่บนเตียงถ้าเขาบาดเจ็บหนัก และกระดูกต้นคอเส้นประสงประสาทกระทบกระเทือนขึ้นมาเนี่ยโอ้โหอาการมันจะไปกันใหญ่ เพจเฮียขับรถเอาเรื่องนี้มาโพสต์เอาไว้แล้วพูดเหมือนผมเลย
ครับ
เสียงดังไปไกลสามบ้านแปดบ้านยังออกมาได้
อืม
เออ
จริงฮะเพราะเสียงไซเรนนี่ดังจริงๆชาวเน็ตบอกโกรธแทน
ค่ะ
โอ้โฮ
คุณจีดีบอกโกรธแทนใช่ไหม
ใช่โกรธ
เออโกรธนี่เขาโกรธแทนบางคนตาไวรถเก่งที่ปาดหน้า
เออ
รถหรูซะด้วย
อ้าว
อ๋อ
ราคาก็สูง
แต่
มันสวนทางอะไรอย่างนี้
อืม
อ่าอ่าอ่าว่ากันไป
เขาที่เขาบอกอะนะขับรถเป็นล้านแต่สอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
อา
ราคาสลึง
อ่า
อืม เนี่ย ใจเขาใจเรานะครับคุณผู้ชม แล้วก็ทุกวินาทีมันตัดสินความเป็นความตายของคนในรถได้เลยนะ
อืม
ที่สำคัญก็คือถ้าหากว่าได้ยินเสียงแบบนี้แล้ว รบกวนเลยนะครับ